ค่ะ นี่ก็ถึงกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีป้ายเขาหน่อนะคะ ยินดีต้อนรับ และนี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเขาหน่อคือต้องมีลิง2ตัวนะคะ ซ้ายขวานั่งอยู่ด้านหน้านะคะ คอยต้อนรับนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ บรรยากาศข้างทางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ถ่ายรูปกับวิวภูเขาของเขาหน่อเหมือนกันนะคะ ค่ะ และซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ให้นักท่องเที่ยวมาชมวิวนะคะ เรียกว่าลานโพนะคะ อยู่ซ้ายมือเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูค่ะว่ามีร้านค้ามีอะไรบ้าง ขายอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารลิงก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนเลยดีกว่า นี่ค่ะ ข้างทางก็จะมีร้านค้านะคะ จำหน่ายอาหารลิงนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะซื้อนะคะ ให้อาหารลิงบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารลิงกันบริเวณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ KaiGail Channel นะคะ วันนี้เราจะพามากันที่เขาหน่อนะคะ ที่มีลิงยักษ์ตามที่เป็นข่าวนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าเราจะมาเจอลิงยักษ์กันหรือเปล่าวันนี้นะคะ
แต่ตอนนี้ขอมาให้อาหารลิงกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศที่เราให้อาหารลิงกันนะคะ แถวนี้ก็จะมีลิงอาศัยอยู่ด้วยนะคะ รอบที่แล้วที่เรามานะคะ ลิงแถวนี้ย้ายไปอยู่กันในวัดหมดเลย เพราะว่าคนเยอะอะค่ะ เขากลัวคนนะคะ แล้วก็เรามาให้อาหารเขาก็ไม่ยอมกิน เพราะว่าอาหารที่คนอื่นมาให้เนี่ยเยอะมาก นักท่องเที่ยวมาให้เยอะมากอะค่ะ เขาก็เลยไม่กินอิ่มจัด แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มลดลงแล้วนะคะ เขาก็เลยเนี่ยค่ะ กินปกติแล้วค่ะ เวลาเรามาเขาก็มามุง
อ่ะขอ
กินกันปกติแล้วค่ะ
อาเกลให้ตัวไหนลูก อ้าวไป กินสองลูกอ้าว ใครไม่ได้มาเร็ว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 
มาเร็วมานี่มานี่มานี่มาเอาที่เกลนี่
ขอ โอเค เกล เกลนู่นข้างหลัง
ของแกเนี่ย
นี่ไง ไม่เอาอ่ะ
ไม่กินแล้วเหรอลูก
เอาไอ้นี่มันช้าทำอะไรไม่ทันใครหรอก
โอ้ช้า
โอ้ ยทำอะไรไม่ทันเขา
หยิบอะไรแล้วนี่
โอ้ลิงหรือสล็อตเนี่ย
โอ้
เอานี่อีกอ่ะ
นนทุตัวนั้นอีก
เนี่ยของแกตัวนี้
โอ้ไม่ทันเขาไม่ทันโอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ของ
เกลให้มา
นี่มันจะเอาข้าวโพดเหรอเนี่ย
อ๋อขอข้าวโพดอ๋อข้าวโพด อ๋อไม่เป็นไรชอบข้าวโพด
อื ม
<laughs> เกหัวทำมาเกลอะไรเหลือแต่กล้วยละ
เนี่ย
โอ้ยไม่ทันเขาตูน
<laughs> ตุนสองอัน
เอ้ยอย่าแย่งอย่าแย่ง
ไอตัวใหญ่อ่ะแก
ขอดีๆขอดีๆ ใครอยากได้ขอดีๆ
นี่ค่ะเขาลูกนี้ค่ะที่เป็นข่าวนะคะที่ว่ามีมองเห็นลิงยักษ์อยู่บนยอดเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่องกล้องกันนะคะว่ามี มองเห็นไหม ไปกันเลย เขาจะมีกล้อง ของ อบต.ค่ะมาทำกล้องไว้ให้ นี่คือกล้องไว้ส่องลิงนะคะนี่ ตั้งอยู่ข้างริมถนน นี่
เกลตาม เห็นปะ
เห็นยอดเขาไหมคะ แดดร้อนขนาดนี้ลิงไม่น่าออกมาได้อะ ซูมดูดิ
มันต้องหยอดเหรียญ
มันต้องหยอดเหรียญนี่หว่ามันมองไม่เห็น
10 บาท
มันไม่เปิด
ก๊อปมี
เออมีอันเดียว
เกลดูปะ นั่นน่ะ อ่ะไปกล้องนี้ต้องหยอดเหรียญก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก๊อฟต้องเล็งดูว่าเห็นป่ะ
หยอดเหรียญ10
ก๊อฟลองส่องดูก่อนนะเห็นป่ะ ต้องหยอดดูก่อน
มันไม่ลงอ่ะ
อ้าว
ใช่
ค้างอีกอ่ะ
เอาเหรียญ5ตาม
มันหยอดไม่ได้ป่ะวะ เออ มันไม่ต้องหยอดหรอมั้ง
เขาไม่หยอดกันจนพังแล้วเปล่า
เออ ไปลองก๊อปแล้วส่องดู
เหรียญมันไม่ลง
อันนี้ต้องหยอดเหรียญใช่ไหมครับ
เหรียญมันไม่ลงอ่ะ
หยอดแล้วไม่ลง
มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดู
ก่อนหยอด กล้อง อ๋อ
อ๋อ ต้องหมุนกล้องก่อน
ดูได้เลยครับ
โอเค เราก็ว่าวิธีใช้ยังไง
อ่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นไหม เห็นอะไรอ่ะ ให้ก๊อฟส่องบ้าง
ไหนขอดูบ้างขอดูบ้าง
ให้คุณแม่ส่องบ้าง
ไม่มีอีกเหรียญมีสองเหรียญ
สองเหรียญสองเหรียญ
ไปดูนู้น
นี่คือเขาอีกลูกหนึ่งนะคะช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะคะจะมีค้างคาวนะคะออกมาเป็นสายเลยค่ะเพื่อที่ไปออกหากินตอนกลางคืนนะคะนี่ ช่วงเวลา ช่วงค่ำอะค่ะ6 โมงเย็นนะคะ6:15เป็นต้นไป เขาลูกนี้นะคะ
ไต่อยู่กลางเขาเลยนะ
ไหน
ลิงตัวเล็ก
อ๋อ
ไหนวะเห็นแต่ลิงตัวเล็กไต่อยู่กลางเขาเราไม่เจอลิงตัวใหญ่นะคะ ซูมก่อน
โอ้พญาวานรออกมาตอนนี้ก็ร้อนตายอ่ะตอนเที่ยง
ลิงก็ว่าน่าจะร้อนนะลิงก็บอกลิงก็ไม่ไหวค่ะ ลิงก็ไม่ไหวนะคะต้องมาดูเย็นๆนะคะ หาไม่เจอนะคะ
คุณแม่ถอยลงมาถอยเข้ามาหน่อย
ไป
ถอยเข้ามา
เดี๋ยวเราไปลานโพกันต่อนะคะลานโพ เป็นจุดชมวิวของเขาหน่อนะคะ เป็นแลนด์มาร์ค นี่นะคะเราก็จะพาไปลานโพกันนะคะ เมื่อกี้เราจอดรถข้างทางนะคะ จอดไว้ข้างๆ ก็จะมีร้านค้าขายของเต็มเลยตอนเย็นๆนี่ก็ เต็มเลยค่ะตอนนี้ร้านค้าเพิ่งเริ่มมาตั้ง
เดี๋ยวไปเดินข้างในนะ
มีคนมานั่งทานอาหารกัน
ต้มยำราดมีโต๊ะนะจ๊ะ
ส้มตำผัดไทย
กินก็ได้นะหิว
อุ้ยตรงนี้ก็มีข้าวหลาม ไก่ย่างด้วยน่ากินมาก นี่ข้าวหลามตรงนี้สุกแล้ว ก่อนหน้านี้จะเป็นทุ่งนาสีเขียวขจี ตอนนี้เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วค่ะ ก็จะเห็นวิวประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เห็นวิวประมาณนี้ นี่ค่ะ ทางเดินไปถ่ายวิว ตรงนี้มีที่นั่งด้วยนะคะ ตอนเย็นๆเขาจะมานั่งชมค้างคาว นั่งชมค้างคาวริมทุ่งนาบรรยากาศ เขาหน่อ ไหนก๊อฟลงไปนั่งสิ รับได้กี่โล
ขาด150 โล
<laughs> รับได้150 โลก๊อฟ
ขาดแล้วอ่ะ
เออเกลตัวเล็กอ่ะ เกลไปนั่งปะ อ่ะเกลตัวเล็กอ่ะ
เอาเก็บไปนั่งหน่อย
เกลลงได้ไหม เห็นตอนเย็นๆเขานั่งชมวิวกันตรงนี้อ่ะ ตอนเย็นๆน่าจะแบบบรรยากาศดีอ่ะ ตอนนี้มันร้อนไปหน่อย ตอนนี้เที่ยงเลยค่ะ เที่ยงเลย ร้อนมาก นี่ค่ะ วิวทุ่งนา แต่ตอนนี้โดนเก็บเกี่ยวไปแล้วนี่ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ
โหถ้ามาตอนเย็นน่าจะดี ถ้าคนน่าจะเยอะ
หน้าตอนเย็นก็ไม่ได้นั่งหรอก
มาตอนเย็นที่ก็เต็มแล้วค่ะ
นี่ต้องจอง
จับจอง
แต่เที่ยงอ่ะ
นี่นั่งนี่นอนจองแต่เที่ยงค่ะจนถึงเย็นนะ นี่ค่ะ ซื้อข้าวหลามกันอยู่นะคะ ของโปรดเลยค่ะ ร้านนี้สุกแล้ว นี่ชุดละ50 บาทนะคะ นี่อ่ะ ข้าวหลามแม่ล่า นี่ค่ะ เรามานั่งทานอาหารกันอยู่ที่ ริมลานโพตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่ให้นั่งทานอาหารด้วยนะคะ เย็นสบาย มีส้มตำ มีผัดไทยนะคะ มีไก่ย่าง มีทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากทานอะไรก็ไปซื้อแล้วก็มานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ